Eco Solar Cell สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการติดตั้งระบบ On Off Grid Hybrid เครื่อง Deye กันนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ การใช้ไฟฟ้านะครับ แทบไม่ได้ดึงไฟจากการไฟฟ้าเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้ระบบแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ระบบนี้ติดตั้งสวยๆนะครับ ลูกค้าเลือกโจทย์การใช้งานให้เป็น อุปกรณ์ทั้งหมดให้เป็นสีขาวนะครับ เนื่องจากว่าจะได้กลมกลืนกับตัวบ้านนะครับ แล้วก็ทำตามโจทย์ลูกค้านะครับ แล้วก็ทำให้ได้สัดส่วนที่สวยงามนะครับ เก็บเข้าที่มุมตรงที่ลูกค้าบอกนะครับ ตรงนี้นะครับอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ แล้วก็ติดพัดลม เพื่อระบายความร้อนออกด้วยนะครับ เรามาดูหลักการทำงานของชุดนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง ห้า กิโลวัตต์ไฟ หนึ่ง เฟสนะครับ มีการแยก backup ให้ลูกค้าสำหรับใช้ช่วงเวลาที่ฉุกเฉินหรือว่าช่วงไฟดับนะครับ ในส่วนของการต่อระบบนะครับ ก็มีตัว เอ ที เอส นะครับ ไว้สลับไฟ แต่ว่าไฟ main ของเรานะครับ เราเลือกเป็นไฟ on grid นะครับ ในช่วงที่การใช้ไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันและก็กลางคืนนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ในส่วนของ on grid ได้เลย มาดูต่อในส่วนของระบบนะครับ ระบบ ตอนกลางวันนะครับ มีแหล่งจ่ายจาก สาม แหล่งจ่ายเลย ถ้าเรามีการใช้โหลดเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟจากแผง ไฟจากแบต แล้วก็ไฟจาก grid นะครับ ถ้าไฟจากแผงเริ่มหมดนะครับ ก็จะดึงจากแบตเตอรี่มาก่อนนะครับ ระบบนี้ เพราะเราเลือกที่ load first นะครับ ก็จะดึงที่แบตเตอรี่ไปช่วยนะครับ หลังจากการใช้งานแบตจนหมดนะครับ ระบบก็จะดึงจากไฟของการไฟฟ้าเข้ามาอัตโนมัตินะครับ มาดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ รับแสงได้ประสิทธิภาพสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามกราฟนี้นะครับ เป็นกราฟค่าเฉลี่ย ของทิศทางแล้วก็ พื้นที่ภูมิภาคนั้น ก็จะมีค่าเฉลี่ยในช่วงของแต่ละเดือนแต่ละเดือนมาให้ชัดเจนนะครับ ก็จะมีกราฟให้ดูนะครับว่า ช่วยประหยัดค่าไฟไปเดือนเท่าไหร่ ประสิทธิภาพการผลิตไฟได้เท่าไหร่ ตรงนี้เรามีข้อมูลให้ลูกค้านะครับ และลูกค้าจะใช้งานได้ถึงกี่ปี จุดคุ้มทุนอยู่ที่กี่ปีนะครับ กราฟนี้ก็จะเป็นกราฟบอก ข้อมูลทั้งหมดนะครับ เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ มาดูต่อนะครับว่าระบบนี้นะครับ เราเดินระบบ เราต่อให้ main ก็คือเป็น main ของ on grid นะครับ การแยกสาย ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบส่วนของระบบสำรองไฟ ระบบนี้นะครับ มีข้อที่ควรระวังนิดนึงนะครับ บ้านหลังนี้ ต้องเช็คระบบให้ดีว่าบ้านแต่ละจุดสายกราวนะครับ เดิมลูกค้านี่ลงไว้ที่จุดไหน เราต่อสายกราวเพิ่มอีก สาม จุดนะครับ หลักหลอดกราวนั้นเราต่อที่ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ จากโครงนะครับลงมา อีกหนึ่งจุดนะครับ อีกหนึ่งจุดก็จะเป็นในส่วนของฝั่งของ ดี ซี นะครับ ไฟ ดี ซี ที่มาจาก สาย พี วี จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็ต่อลง ground นะครับ ผ่านตัว Surge Protection แล้วก็จะมีไฟที่มาจาก ฝั่งโหลดนะครับ แล้วก็ต่อลง ground ซึ่งจุด ground ควรห่างกันตามระยะที่การไฟฟ้ากำหนดนะครับ ตามค่า ground ที่ได้มาตรฐาน และทดสอบค่า ground ได้ไม่เกิน ห้า โอห์มนะครับ การ test ไฟทุกจุดนะครับ สามารถใช้งานครบทุกฟังก์ชัน ทดสอบไม่ว่าจะเป็นค่าไฟของ อาร์ ซี บี โอ นะครับว่า มันทริปหรือไม่สามารถยกขึ้นได้ไหม เวลาการไฟฟ้ามาตรวจจะผ่านไหมนะครับ และที่สำคัญเลยหากไฟดับ ระบบ backup ไฟเราสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องหรือไม่ และใช้งานได้เต็มที่ไหมนะครับ ตรงนี้ควรเช็คดีๆนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างนะครับ หรือ add ไลน์มานะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเวลาเราลงข้อมูลดีๆมาให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ